สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซนิสึกับเนซึโกะก็จะมาเล่นเกม Sakura School Simulator นะ อ้าวเนซึโกะอมตะ เนซึโกะเป็นลูกแม่เนซึโกะ หมายถึงว่าน้องเนซึโกะโคตรน่ารัก เดี๋ยวเนซึโกะมาแป๊บนึงนะเนซึโกะต้องมา เนซึโกะเป็นอสูร ในดาบพิฆาตอสูร ที่เนซึโกะไม่ปลอดภัยก็เพราะว่า เนซึโกะไม่ปลอดภัยแน่ โอ้ยเนซึโกะ อสูรอสูรมาอสูร แต่เนซึโกะเป็น เดี๋ยวให้เนซึโกะมา เนซึโกะเป็นอสูร เดี๋ยวให้ห้องสีชมพูก่อนนะ อุ้ย โอ้เซนิสึ เรียกแฟนฉันตาย ลูกแม่แม่เป็นแม่อมตะแม่อมตะ แม่อมตะมากค่ะ แม่ฆ่าไม้ไผ่ไม่ได้แม่ฆ่าไม้ไผ่ไว้ ไม่ให้ไปกัดคนอื่นนะไม่ต้องให้เนสโกะไป เป็นเนสโกะคือเป็นน่ารัก เรดูโล เนสโกะไม่ตายเลยอ่ะ อาเนสโกะไป โอ้ยไปไม่ได้เลย น้องเนสโกะ นอนห้อง
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進。